เครื่องช่วยฝึกหัดเดิน เป็นไงครับ อุ้ยโทษ อธิบายหน่อย
หลักการทำงานของมันนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตัวดูดสูญญากาศครับทำหน้าที่คอยยึดไม่ให้มันโยกอะครับแต่ว่ามันสามารถยึดได้เฉพาะพื้นกระเบื้องแล้วก็พื้นที่มันเป็นขัดมันนะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็โดยจะติดมอเตอร์ขนาด 12 โวลต์ไว้นะครับทำการเดินวนรอบครับ เป็นการเดินวนรอบแล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็ปรับระดับความกว้างตามสรีระรูปร่างร่างกายของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานโดยรวมครับ
มีชิ้นส่วนอะไรบ้างที่ต้องรู้
มีปุ่มเปิดปิดครับ
อืม
ปุ่มเปิดปิดตัวดูดสุญญากาศครับผม
อือฮึ
แล้วก็ ตัวมอเตอร์ครับปรับความเร็วได้ระดับ ตั้งแต่1 ถึง 100ครับ แล้วก็มี จอแสดงผลครับทำหน้าที่แสดงแบตเตอรี่ครับ
ผม อ๋อแสดงแบตเตอรี่อ่ะ
นะครับแล้วก็ emergency ครับemergency ครับแล้วก็ทำหน้าที่ ตัดไฟมอเตอร์ครับกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะ
ฉุกเฉินไม่คาดคิด
ครับ
นี้
อันนี้ตัวเป็นสายรัดเอวอะครับทำหน้าที่คอย ยึดไม่ให้ผู้ป่วย ล้มลงไปด้านล่างครับ
อืม สาธิตให้ดูหน่อย
ได้ครับ
อ๋อนี่เป็นผู้ป่วยจำลองไม่ได้ป่วยจริงนะฮะนี่
<laughs> ก็ อันดับแรกนะครับก็ต้อง เปิดเครื่องเปิดตัวดูดสูญญากาศนะครับให้มันยึด
อืม
ไม่ให้มันขยับเขยื้อนไปไหนครับตัวนี้ รับรองได้เลยครับว่ามันยึดแน่นพอสมควรครับ
อะไรเครื่องอะไรสุญญากาศนะ
ไม่ โยกเยกไปไหน เครื่องเป็นเครื่องดูดสูญญากาศครับเป็น
เครื่องดูดสุญญากาศ
เครื่องดูดสุญญากาศ
ตัวดูด ใช่ครับ อยู่ด้านล่าง
ดูดพื้นแบบแน่นมากเลยครับ เราจะคลายปุ่ม emergency ออก
อ๋อหมายถึงว่าให้มันยึดกับพื้น
ใช่ครับทำหน้าที่ยึดกับพื้นครับ
ใช่ใช่ครับ
พื้นต้องเรียบนะ
สามารถ ใช่ครับพื้นต้องเรียบ
ใช่ครับ
มันจะไม่สามารถในพื้นที่มันขรุขระครับต่างระดับ
แล้วก็จะเปิดมอเตอร์ครับ
จะยึดไม่ได้ครับ
ก็พื้นกระเบื้องนี่สบายเลย
ใช่ครับสบายครับเพราะว่า
อืม
หลักๆตามหลักแล้วที่ผมคิดเอาไว้ก็จะเอาไปขายในพวก เกี่ยวกับ ทางพยาบาลนะครับทางการแพทย์
อืม อืม
เพราะว่าในพื้นที่ในส่วนของโรงพยาบาลหรืออนามัยครับพื้นที่เกี่ยวกับการบำบัดอะมันเป็นพื้นที่น้อย
อืม อืม
พื้นที่แคบๆอะครับเราเลยต้องประหยัดพื้นที่ครับ
ใช่ใช่ อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ โรงพยาบาลหรืออนามัยอะไรเงี้ยครับเป็นพื้นกระเบื้องเป็นพื้นขัดมันอยู่แล้วครับ
พื้นกระเบื้อง ใช่
มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาในจุดๆนี้
ใช่ใช่โอเคถูกต้องอ่ะยังไงต่อต้องปรับอะไรบ้างก่อน
ปรับแล้วก็ปรับมอเตอร์ให้ความเร็วอยู่ประมาณที่10นะครับผม
10มีหน่วยเป็นอะไรตัวนี้
อะไรนะครับ
รอบต่อนาทีป่ะ
อ๋อใช่ครับ
ความเร็ว
รอบต่อนาทีนี่ถ้าเกิดปรับความเร็วไปที่100ครับ
อืม
มันจะได้15รอบครับ1ต่อ1นาที
อืม ก็คือตอนนี้เขาไม่ได้เดินด้วยกำลังของไอ้นี่ตัวเขาเองไงเครื่องพาไป
ใช่ครับมันจะเป็นการพยุงอะครับ
อ่า
พยุงให้พาผู้ป่วยสามารถ ช่วยเดินครับ
พยุง
ใช่ครับพาเดิน
เขาอาจจะไม่มีกำลังขา
ใช่ครับเป็น แบบว่าวัยชราหรือประสบอุบัติเหตุทางด้านร่างกายครับทางด้านขาครับ
จับขาอ่อนแรง
อือฮึ แล้วรับน้ำหนักได้กิโลสูงสุด
อ๋อ
150ครับผม
150นะ
ของตัวเครื่องครับผมแล้วก็ตัว
คนที่ตัวใหญ่ๆได้
ใช่ครับ
หลักการทำงานก็อย่างเงี้ยครับง่ายๆก็คือเดินวน
เอาสมมุติว่า เพิ่มความเร็วเนี่ยลองเพิ่มความเร็ว
ประมาณ30นะครับผม แต่เร็วมากก็ไม่ดีครับเพราะว่าผู้ป่วย
ไม่ดีเอาผู้ป่วยจะแย่เอา
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะตื่นตามไม่ทันนะครับอาจารย์
เออนี่เร็วเอาเบาเลยสงสารเพื่อน <laughs> เออ ก็หลีความเร็วช้าได้อันนี้คือ บอกอะไรบ้างนะที่เราบอกเมื่อกี้แรก
อันนี้จะบอก โวลต์ครับผมโวลต์ของแบตเตอรี่ประมาณ11โวลต์แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์แบตของเครื่องของตัวเครื่องครับผม
เออ
ใช้แบต12โวลต์1ก้อนครับผม
คือกรณีที่มดเกิดเหตุฉุกเฉินนี่ต้องกดอันนี้เดียวอันนี้มีเบรกที่มือไหมไม่มี
ใช่ ไม่ครับผม
ไม่มี
ไม่มีอ๋อ
กดตัวนี้คือหยุดเลยครับผมแต่จะไม่หยุดเครื่องดูดสุญญากาศมันต้อง
หยุดเลย
ดูดไว้เพื่อไม่ให้
ไม่ให้ล้ม
ใช่ครับผม
อ่า
คือต้องมีคนคอยช่วยดูแลครับ
อืม
ขึ้นชื่อว่าผู้ป่วยครับยังไงมันก็ต้องมีคนคอยดูแลครับ
ใช่ใช่ แล้วถ้ามีคนสนใจนี่ขายอยู่เท่าไหร่เนี่ยทั้งชุดเนี่ย
ต้นทุนอยู่ที่5,000ครับแต่ว่าจะขายอยู่ที่9,900ครับ
9,900 บาทนะ
ครับ
ในราคาเข้าถึงผู้ใช้ได้จริง
ครับ ครับ9,900มีทอนครับ10,000มีทอนครับ
โอเคครับแล้วอยู่แผนกอะไรเนี่ยพวกเรา
ครับ
ช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้าครับไฟฟ้ากำลัง
ทั้งทีมเลย
ครับผม
ใช่ครับ
มีอะไรจะเสริมเพื่อนนะ
ไม่มีครับไม่มี
อยู่วิไลอะไรนะ
วิทยาลัยการอาชีพพลครับ
จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
โอเคขอบคุณน้องทั้งสามครับ
ครับขอบคุณครับ